จากความเดิมของคลิปที่แล้ว ผมได้เล่นด่านของถั่วระเบิดไปสองด่าน และในคลิปนี้เราจะมาลุยด่านสุดท้ายกัน ซึ่งบอกเลยว่าธงสุดท้ายเนี่ยโคตรเดือด มาเริ่มกันแบบไม่รีรอนะครับท่านผู้ชมโอ้โห ด่าน Final Boss ของเราก็คือด่านสุดท้ายของถั่วแดงแหละ มา มาเลือกตัวเลยดีกว่าเซตเดิม ถั่วไปจัดไปพี่น้อง พี่น้องครับ โอ้โหมาแนวนี้แก้วพี่น้องครับ เดี๋ยวไปหนึ่งสโลนมาครับ เริ่มสร้างกองทัพโรงงานผลิตแสงกันดีกว่านะครับ อะไรวะเนี่ยชีวิตจริงยิ่งกว่าละคร ดิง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 มาแล้ว ตัวถั่วแดงของเรา โคตรเมนหลักอะ แตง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  โอ้ยกองพลตายแล้ว ไม่น่าเชื่อว่ะ มาไกลขนาดนี้อยู่ด้วยกันมานาน โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ อู้ นี่ถั่วแบบเคลือบฮาคิ ขอสาระได้สาหร่ายมา เตรียมตัวสู้กับกองทัพใหญ่ โอ้โหกระดาษแดงแทงรักที่ปักอกอะมาแล้วตัวหนึ่งตอนได้แล้วจัดไปครับพี่ชายในเจลเออหมดตี้ จอก กระจอก โอ้ไม่เห็นได้ยังไงวะโอ้โหโล่งขนาดนี้กินไปครับอร่อยครับโอ้โหมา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  โอ้ยเกือบตายแล้วไหมล่ะ โอ้ย ผมจะสู้ยังไงพี่ผมถามหน่อยพี่แบบพี่มาเยอะขนาดเนี้ยคือแบบผมไม่เข้าใจในตัวพวกพี่นะคือแบบ คือพวกพี่จะมาเยอะเกินไปแล้วอะแต่ผมก็ไม่ไหวกับพวกพี่จริงๆนะคือแบบ ผมแบบผมไม่ไหวอะคือคือไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วโว้ยอาบาตาคาบุย ปุ๋ยปุ๋ยขุดทิ้งได้ปุ๋ยใส่ไป let's go ถึงมันจะขยับคาบ in my zone ที่นี่ไทยแลนด์ที่ไม่มี alone แต่ในมันสะบัดคาบคุณผู้ชม มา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  let's go ไหวไหมเนี่ยไหวไหมไม่น่าวะต้องเรียกกองกำลังเสริมละ มาด่วนเลย มาด่วนเลยกองกำลังเสริม ข้างบนน่าจะไม่ไหวเหมือนกัน เอาขอไฟบุเรงนอง ไฟจริง เย็นเจี๊ยบเลยอะ เข้ามา ใส่ โอ้โห wave แรกมาแล้วเอ้ยไม่ใช่ wave สองหรือ wave แรก wave wave สอง wave สอง ไข่ยัดไส้เอาไส้ยัดไข่หั่นหอมใหญ่ใส่มะเขือเทศแครอทอีพี่โยคนในเคี่ยวใส่ใส่บรอกโคลี หั่นหมูสับใส่กับสามเกลือหั่นพริกเกลือหั่นไว้ใส่ซีซอสหอยหิ้วซีอิ๊วคิมีน้ำตาลมีตีบิดปิดไฟ มาสร้างกำแพงชั้นที่สองกันดีกว่า
โอเค
เอาแบบหนาๆไปเลยอะด่านเนี้ยมันยากอยู่แล้วเอาแบบหนาๆไปเลย แบบตอกไข่ไก่สามใบไฟกลางกะทะรางรางน้ำมันราดเทเทไข่ให้ทั่วคงขัด โคตรเบียวอ่ะเบียวไหมนิดหน่อยนิดหน่อยเฮ้ย อือหืออือหืออือหือ อือหือ อือหือ เหมือนไม่เห็นนะ อืมเหมือนไม่เห็นนะ เอาไงวะเนี่ยมีค้อนอยู่ไม่ไม่เป็นไรเว้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเกิดอย่าเพิ่งเกิดใจเย็นเย็นน้องไม่ต้องรีบ ไม่ไม่ไม่โอ้โหเอาแล้ววะ ฮึบยิงยิงเอาไงจังหวะนี้จังหวะนี้กระจอกไหมตายไหมตายไหมจังหวะนี้โอ้โหโอ้โหโอ้ยโอ้ยโคตรโคตรเท่พี่พี่ไงพี่พี่โอ้โหพี่พี่เจาะชั้นที่สามมาได้นะพี่โอ้โห โหดจังวะอะไรวะเนี่ย บอนนี่ชิกาฟ็อกซี่มันพร้อมที่จะออกลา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 ใจเย็นๆพี่ชายทั้งหลายข้าวมีหลายอื้อหือไฟเพิ่งมา แถวที่สองเรา ความสวยงามมหัศจรรย์ของเราตูมระเบิดโอ้โหข้างล่างมันมีอีกตัวมันมีอีกตัวมันมีอีกตัว เดี๋ยวนี้ก็จะแตกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหใจเย็นใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงโอ้โหเกือบ ไม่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 มันยิงมันยิงไอ้นี่แตก ตูมไม่แตกวะโอ้โหเกือบแล้วพี่ชาย มันก็เก่งกันเกินมันจะรีบไปไหนวะข้าวก็มีตั้งหลายมื้อ ยิ่งกว่างานวัดนะโอ้โหแล้วสนามกีฬาพี่ยมถามหน่อย มันจะวิ่งเยอะไปไหนวะพี่ยมถามจริงเหอะพี่แบบพี่เป็นอะไรนะมักวิ่งมาราธอนอะโอ้โห ไอ้นี่ก็หนังสือพิมพ์ไปไปอ่านในสวนสาธารณะไป มาอ่านในนี้ทำไมเล่า คนดูโอ้โหสองตัวในแถวเดียวเอาดิ เล่นยังไงอะเล่นยังไงอะถามหน่อย slow เหอะ slow เหอะอย่างเงี้ยนั่นนั่นนั่นโอ้โหยิงไปนัดสองนัดแล้วอะเมื่อกี้เกือบแตกอะถ้าไม่ slow โอ้โห ผมถามจริงพี่ชายพี่ชายเอาอย่างงี้โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โหเล่นยังไงอะถามจริงเหอะ ผมถามจากใจเลยพี่ชายพี่ชายเล่นยังไงอะเอาไปอยู่หน้าไปไอ้พวกนอกคอก ไปเลยพี่โอ้โหโอ้โหโอ้โห ยิงมาเออเออยิงเออสุดยอดสุดยอด wave สุดท้ายแล้วเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อะไรอะอะไรอะ อะไรคือไมเคิลแจ็คสันขี่รถอะไรคือ ไม่ใช่แล้วไอ้นี่ไอ้พวกนี้น่าจะตัวโหดไหมแบบ final boss อะน่าจะใช่โอเค ตอนนี้รับมือ เปิดมาใส่นี่ก่อนเปิดมา YouTube มาดูกันว่าไอ้สองตัวเนี้ยมันจะทนระเบิดนิวเคลียร์ผมได้ไหม สามสองหนึ่งระเบิดนิวเคลียร์ระเบิดนิวเคลียร์ฮึบ ตูม ไม่ตาย What the fuck อ่ายังไม่จบใช่ไหม หนึ่งลูก หนึ่งลูก สองตัวนะ ฮึบไม่ อีกลูกอีกลูกยังไม่จบยังไม่จบ chopper ไหม ไม่จบว่ะไม่ What the fuck is this เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นพี่ชายเดี๋ยวเดี๋ยวมันขับรถมาอย่างนี้ ทุบ ฮึบ โอ้โหโอ้ยอะไรวะเนี่ยไมเคิลแจ็คสันเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น อะไรอะอะไรอะใจเย็นเย็นไม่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 เราจะแพ้ไม่ได้เรามาไกลขนาดนี้แล้ว มันเดินมาแล้วมันเดินมาแล้ว มันเสกเลยโอ้ what the fuck โอ้ shit โอ้ shit shit อะไรอะคืออะไร what the fuck ไม่ อย่าพึ่ง อย่าพึ่งกระโดดข้ามมา โอ้โหเยอะเยอะเยอะ รถรถขับไปก่อนรถขับไปก่อนโอเคโอเคใจเย็นใจเย็นอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวนี่อะไรเนี่ยนี่ เฮ้ยอะไรอะเดี๋ยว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 โอ้โห อะไรวะเนี่ยเมื่อกี้คืออะไรทำไมมันกระสุนแดงมันเยอะแล้วอะไรคือไมเคิลแจ็คสันขับรถไปทางน้ำแข็งแบบนี้ แล้วอะไรคือตัวดำ และอะไรคือมันกินอยู่ อ๋อเปิดสภาวะปกติ โอ้โห มามาดูกันว่าไอ้ตัวนี้จะอยู่ได้ถึงนานสักเท่าไหร่นะครับ มาดูกัน ตายเมื่อไรแล้วบอกผมด้วยผมจะตื่นมาดูแล้วฉลองชัยร้องเพลงอะไร ไม่รู้มันโดนระเบิดนิวเคลียร์และระเบิดเทอรี่สองลูกมันก็ยังไม่ตายและยืนยังอยู่ มันตายแล้ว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 นี่คือถ้วยรางวัลถ้วยรางวัลเนี่ยมี chopper สองสองตัว แล้วสวัสดีครับท่านผู้ชม อย่าลืมกดติดตาม iชา48 เพื่อที่จะได้มาเจอกันในโอกาสหน้านะครับบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ